โอ้โอ้โอ้ยล่วงล่วงล่วง วิวดีวิว
ตั้งใกล้ภูเขาไปไหม
ก็
กลัวจะถล่มอ่ะ
เคียงผานะ โอ้โหเดี๋ยวนะ ว้าว ห้ามขึ้นหรือลงรถบริเวณนี้ โอ้ร้านค้าเยอะร้านค้าเยอะร้านค้าเยอะ เขาบอกว่า parking เลี้ยวขวา คนไปถ่ายรูปกันนะก็ใช้ได้อยู่ เอ่อน้ำท่วมครับ จอด parking ตรงนู้นแล้วก็ถ้าจะเดินเล่นถ่ายรูปก็เดินได้ ไปกินน้ำโค้กอะไรก็มี ดึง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  parking